ผักโขมทะเลนะจ้ะ หรือว่าสปิเนตนั่นแหละพุ่นน่ะ เห็นบ่นี่ นี่เอามีดอันตัดไอ้แง่เข้าไปนี่ เห็นบ่ มันเป็นยอดมันนี่พุ่นน่ะ ตัดเข้าไปใน ตัดพี้ ตัดเอานำกกมันพี้ เออ เออ หั่นละ หั่นละ เออ เออ หั่นละ แล้วก็ดึงขึ้นมาเพิ่น เออ เออ หั่นละ นี่ละ จังซี่ละค่ะ เออ พุ่นน่ะ อุ้ย งามอีหลี เอาแดด
มัน
ฮะ
ตัดมันจังซี่มันน่ะ
เออ ตัดจังซี่มันนั่นล่ะ
ตัดบ่เป็น
ครั้งแรก พาเพิ่นมาตัดครั้งแรก พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจ้าของดูแล้วจ้ะ เออ หั่นละ เออ หั่นละ
มันพร้อม
เออ เดี๋ยวก็ไปฮอดมันก็จะไปเลือกเอาดอกนะ <laughs> ตัดให้เพิ่นแตกว่าแม่นหยังดอก เออ หั่นละ ไม่ยาก คันบ่อยากเอาไปจังซั่นก็ตัดเอาตั้งแต่ใบอ่อนๆเพิ่นไป เลือกไปจังซี่ แล้วแต่เฮาสิเอาดอกว่า เอา เอา พุ่นน่ะ อยู่ข้างล่างพี้ สับลาบอยู่ โอ้ ขอโทษพุ่นน่ะ ไปเหยียบเพิ่น มันสิบ่ได้แหบอีก <laughs> พุ่น ทั้งเทิงพุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกออยู่พุ่นน่ะ ก็เป็นกอ อยู่ข้างหลังนี่ พี้
โขมทะเลติ
นี่พุ่นน่ะเป็นกอพุ่น ทางพุ่นนี่เรากำลังเกิด พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น เอาเก็บเอา นี่ละ เอาไปเฮ็ดห่อหมกแทนใบยอเด้อ
นี่บ่
ใส่ เออ แซ่บกว่าใบยออีกค่ะ
โอ้ นำคนบ่กินผักนี่เว้ายากเลยดอก
เฮาก็ตัด คันมันนั่นน่ะ เออ เฮาก็ตัดเอาแต่ใบอ่อนๆมันอยู่ ตัดแต่ใบอ่อนๆ เออ ตัดแต่ใบมัน แล้วปล่อยเพิ่นไว้ให้มันได้แตกยอดขึ้นมา เออ จังซั่นน่ะ เออ จังซี่ก็งาม เออ หั่นละ นี่จังหน่อยฝนตกมานี่ก็แตกสะออกมานี่ มีปัญญากินบ่ บ่ต้องย้านมันดับแนวค่ะ
มันเกิดเองตามธรรมชาติของมัน
โอ้ย ขอแต่ว่ามันมีน้ำมันเกิดเบิดหั่นล่ะ มึงเนี่ย พุ่นน่ะ นี่ตัดเอาใบงามๆ เขียวๆ งามๆ มันนี่ พุ่นน่ะ อันนี้แซ่บกว่าอยู่ในห้างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่ในห้างอะมันบ่แซ่บจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีรสชาติ มันบ่ได้บรรยากาศ มันบ่ได้ของอัน ของเกิดจากธรรมชาติ มันสิแซ่บกว่า มันบ่ได้เก็บ <laughs> มันบ่ได้วิว มันก็เลยบ่แซ่บ เอาเนาะ เฮ็ดบาปมันแท้นะบัดนี้ ถ่ายซื่อๆ ก็บ่ถ่าย จะแม่นเราอยากย่างฟ้าวนำ อุ้ย ว่ายาก พี่มาอันนั้น กอเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ข้างล่างนี่สับหลาบนี่ เม็ดเพิ่นหล่นเสร็จแล้ว โอ้ย ก้อยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พี่เบิ่งแน่นี่ โอ้ เฮาคือว่าเฮาสิปล่อย บ่ปล่อยมันไว้ใหญ่ซะ มันน้อยโพดอันนี้
สั่น
อันนั้นก็สั่น ทั้งหลังนั่นก็สั่น
เอา มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ มันสิถ่ายภาพพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเกาะพี่ พี่ นี่ก็ประมาณอีกสักอันหนึ่ง อีกสักอันอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งหน่อย สับลาบขึ้นแล้วนี่พุ่น เม็ดเพิ่นเหี่ยปีที่แล้วน่ะขึ้นมาสับลาบอยู่พุ่น สิเป็นอัน เดี๋ยวสิมันขุดเอาอันต้นน้อยเพิ่นไปปลูกใส่มันเต็มสวนอยู่ <laughs> <laughs> ไปปลูก ปลูกกินได้บัดเทื่อนี้
เปลือกหอย หอยแครง
เปลือกหอยแครงเบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ จะแม่นลาวคักหลายนี่ เป็นสุดยอดเลยนี่ คันลาวได้เกิดขึ้นนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ จะแม่นลาวงามหลาย
อันนั้นก็แทง
เอ้ย
เสียงมันเป็นแทง
เกิดนี่ยังก็ชิสเลย <laughs> โอ้ เอาถุงมา เอาถุงมา เฮาย่างไป ไปเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันหอยทะเล โอ้ หอยทะเลพอไหวอีกแล้ว <laughs> หอยแมงภู่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ก็หอยทะเลหั่นล่ะ เบิ่งแน่นี่ ตั้งโตตายโตเป็นเด้อ
เปียกหอยแครงคือหลายเด้อ
เปลือกหอยแครง <coughs> ตั้งตายแน่พุ่น หอยแมงภู่นี่ก็หลายอยู่ อ้วนอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่อ้วนเด้อ โตตายก็ตาย โตนั่นกัน โตเป็นก็เป็น พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่ นี่นี่ พุ่นน่ะ
มันยังเป็นอยู่นะ
ยังเป็น อันตายก็ตายก็ยังว่า อันเป็นก็เป็นก็ยังว่า
เป็นอยู่เนี่ย
ต้องไปเก็บเอาอยู่โขดหินนั่น เก็บอยู่ดินนี่สิ มันเป็นทราย โอ้ย แซ่สามมื้อเป็นที่กะ อันยังทรายเต็มคือเก่าอยู่
เวลาหาหอยแครงเขาหาจั่งใด มันคือมีเปียกหลายแท้ หอยแครง มันหานำนั่นเด้
นำทรายนี่ล่ะ น้ำลงก็ไปกันจังซี่ แล้วมันก็สิซึมขึ้นสับลาบจังซี่ล่ะ มันก็มีตัวตายตัวเป็นของมันคือว่าล่ะ
หอยแครงหลายหลาย
มันหังบ่แซ่บคือหอยแครงบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หอยแครงอันนี้มันเหมือนมันอมทราย เอาไปเซ็นแช่น้ำไว้แม่นบ่ เอาไปแช่น้ำไว้แล้ว บุ้ย สาหร่ายเบิ่งพุ่นน่ะ สับลาบพุ่นน่ะ เอาไปแช่น้ำไว้ 3 มื้อ 4 มื้อ ทั้งทุบบักพริกใส่ บัดทีนี้เอามาลวก เอามาต้ม
หาจั่งใดมันยังสิเป็นหอยแครง รู้ว่ามันเป็นหอยแครง
เออ สิพาไปหาดอก บ่จังยาก <laughs> พุ่นน่ะ สับลาบไปพุ่น แล้วข้ามไปฝั่งทางพุ่น ก้อนหิน ทะเลเดียวกันแล้วคือที่พากับอันสองสาวหัวแดงหัวดำมา หัวเดินชมพูมามื้อนั้น <laughs> โอ้ บักหอยกับสับลาบอยู่
ต้นหญ้า
อันต้นหญ้า อันนี้จังนี่ อันนี้จังหญ้าเอ็นยืดเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่หญ้าเอ็นยืด สามารถเอาไปสกัดเป็นน้ำมันไว้จะทาผิวทาหยังได้ ใบแห้ง ใบแห้งพออีกแล้ว โอ้ จักไผสิยังบ่ ใบสดนี่เอาไปคั้นเป็นยานาง ใส่แทนใบยานางได้ก้อยเด้อ
นี่บ่
นี่ละ
นี่บ่
นี่ละค่ะ เอาไปใช้แทนใบยานางค่ะ นานี่ นาเห็ดนี่ก็เก็บอันนั้นแถวๆ นี่ละ
เด็ดทั้งเห็ด เด็ดทั้งยานาง
ว้าย เห็ดก็เก็บในป่า ยานางก็เก็บในคลอง ว้าย บ่แม่น <laughs> พุ้นนะ ไปสิพาไปเบิ่งกันผักเสี้ยนทางพุ้น นี่พ่อแม่พี่น้อง พาเลาะตะละแตะแตะไปจังสี่แล้ว ถ้าอยู่มื้อนี้ลมบ่แฮง
มันหยังอะ เจ้าไปนำ
อย่ามาซะ ย่านตาโปเพิ่งเลย แต่นอนตื่นมานี่ก็ตาโปอยู่
ตัวใหญ่ๆ มันบ่ตอด บ่นั่นเลยบ่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักทางพุ้น มันหยังคือเขียวๆ ทางพุ้น อันนี้ผักขมฝรั่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่เบี้ยน้อยเพิ่นเด้อนี่เด้อ นี่ ถ้ามันใหญ่ก็เอามาเด็ดมาเก็บแซ่บ เอาไปแกงอ่อม อ่อมก็ลวก ลวกจิ้มน้ำพริก ผัดในน้ำมันหอยก็แซ่บ เฮ้ย ผู้ฮอดว่าปานใดมดสิเป็นเม่นพุ้นเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงเว้าไปไอ้จอยเอ้ย ว่าซั่น <laughs> แม่หรั่งน้อยแล้ว พุ้นน่ะ นี่จังได๋เพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่งามแท้เลยนี่ หาหยังล่ะ หาเงินติ
บ่ เปียกหอยอันนี้แม่มันน้อยๆ มันก็งามแท้
งามมาแล้ว เอาไปนั่นห้อยน่ะ ไปดู เออ โอ้ มันน้อยโพด โพด พุ่นน่ะ จังได๋จังสิห้อยแล้วล่ะปีนี้ โอ้ งามอีเดียว ไปสั่น
ใส่ตู้
ไปตกแต่งอัน เออ นั่นล่ะ
แต่ว่ามันก็สิ
โอ้ มันสวยงามอยู่เด้ล่ะ
สวยงามอยู่ มันเวลาเปลี่ยนน้ำปลานี่ล่ะ
ก็ต้องใส่อัน <laughs> ตะแกรงให้เราไว้
ตู้ปลา
พี่ งามๆ จังซี่นี่ ไปหาใส่น้ำเทียนบ่นี่ เพิ่นมีตู้ปลา พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปลา เพิ่นมักปลาจังซี่ จังซี่ล่ะ ไปใส่น้ำไว้จังซี่ล่ะ
เก็บไปแค่ไหนก็บ่ได้ใส่จ้ะ
ไปแล้วนี่
มันล้างตู้ปลาล้างยาก
ล้างยากน้อยๆ แน่ๆ คนรอแค่แหละ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยสิมันทุบหัวปลา หอยนางรมนั่นนี่ โอ้ย หอยนางรมพอไหวอยู่ หอยแมงภู่ ยังเป็นๆ อยู่เลยจ้ะนี่ ยังเป็นๆ อยู่นี่ พุ้น พุ้น มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ สะออนคัก
อะไรหอยหยังนี่ หอยขาวๆ
อันเขาเอิ้นหยัง คล้ายๆ กับหอยกาบบ้านเฮาไหม เขาเอิ้นไหม
กินได้บ่นี่
กินได้ แต่มันตายแล้ว
บ่หมายถึงว่าตอนมันบ่ทันตายมัน
กินได้ กินได้ พุ้นน่ะ น้ำลงไปหมดเลยพุ้นน่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเนาะ มา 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 เบิ่งดูนี่ ผักมีหยังทางพี่ มื้อนั้นก็มารวบเอาอันผักเสี้ยนแถวนี้แหละ แต่ว่าได้ย่างไปฮอดพุ้นว่าพอย่างเงินต้นที่แถวๆ นี่ล่ะ มึง นี่เดี๋ยวก้อนหนึ่ง มาตัดเอาดูแม่ลัง เห็นบ่นี่ นี่ โอ้ ว่าให้งามแท้ล่ะ พุ้นน่ะเขียวคัก เฮ้ย พุ้นน่ะ อันนี้เราตัดเป็นกองาม โอ้ย สุดยอดแล้วกอเป็นไง
ตัดเป็นกอ
ตัดเป็นยอด เฮ้ย ตัดเป็นกอเอาไว้ละน่ะ โอ้ มันเป็นยอด เออ พุ้นน่ะ นั่นน่ะ เออ หั่นละ นั่นละ โอ้ มีดเลย ตัดไปก็บ่ มันตัดหิน มันตัด โอ้ งาม อันตัวนี้งาม พุ้นน่ะ ยอดอวบๆ ทั้งนั้น สุดยอดเลยพุ้น
อันนี้งามอยู่
นี่งาม เออ ตัดฝนตกมาก็แตก ตกมาแล้วก็แตกอาญะขึ้น ยอดบวบๆ มันพุ่น สุดตัว พอละ แปนแล้ว
ยอด
<laughs> แปนแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แปนแล้ว พู้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง พาเบิ่งเก็บผักแล้วก็เบิ่งวิวเบิ่งหยังออกแน่นี่ สิบ่กินได้นี่ไป
ฟ้าวกลับบ้าน
ฟ้าวกลับบ้าน ฟ้าวกลับบ้าน มันสิไปฮับลูกเพิ่นเด้อ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้อง เออ
อยู่ไกล
อยู่ไกล คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้จ้า กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ร่ำรวยสุขคน ถืกหวยแล้วอย่าลืมส่งมาให้ค่าเครื่องบินนะ จะกลับเมืองไทย <laughs> บ๊ายบายค่ะ